ขอเร็ว ขอโอ้โหถ้าเป็นกล้วยนะครับนี่กล้วยเราถือกล้วยนะ ครับเร็วครับ เสียงหน่อยอ้วนเสียง เบ้ยถึกใจเพื่อนหลายเอ้า นี่ครับ นี่ครับหลังจาก ปิดโรงเรียนนะครับ วันแรกครับวันเสาร์นะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับไม่เอาช้างกลับหมดแล้วนะครับผม บนดาวนะครับ ขอไหม โอ้น่าจะหิวนะครับ ยา นี่ครับบรรยากาศเรานะประมาณนี้นะครับ วันนี้ไม่มีกล้วยมาล่อนะครับ <laughs> นี่แต่มีอ้อยมานะวันนี้ ดูกันนะครับ อ้อยชอบกล้วยหรือชอบอ้อยนะครับ ขอหน่อยเร็ว น่าจะอิ่มแล้วเนี่ย อิ่มแล้วอิ่มแล้วดูทรงนะครับอิ่มแล้ว กินทั้งวันนะวันนี้ขอไหมขอไหม ขอไหม โอ้โห สุดหลองเรานะครับ คัน โอ้โหโอ้โหท่าอะไรก็ไม่รู้ นี้เราไม่มีกล้วยนะครับแต่เรามีอ้อยนะครับ พอเอากล้วยมานี่หน่อยเร็ว ขอหน่อยเร็วขอหน่อย โอ้โห ครับหน่อยครับได้ไหม ครับ เร็ว โอ้โหไม่ได้นะครับไม่ใช่ของโปรดไม่ใช่ของโปรด ไม่ใช่ของโปรดครับเห็นพี่ปอนถือกล้วยมาแล้ว พี่ปอนถือกล้วยมาแล้วครับโอ้โหไม่มองอ้อยเลยนะครับ ไม่มองอ้อยเลยเห็นกล้วยแล้วไม่มองอ้อยเลยครับโอ้โหโอ้โหปอนมานี่เลย โอ้ยไม่ชอบกินอ้อยนะ หมูดาวกินอ้อยเบื่อแล้วดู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 เดี๋ยวก็เครียดได้บ้าง นี่ขอไหม ขอหน่อยเร็วขอเร็ว ขอโอ้โหถ้าเป็นกล้วยนะครับนี่กล้วยเราถือกล้วยนะ เป็นกล้วยหมูอ้วนก็จะขอนะขอเร็วขอ กดแล้วกดแล้วเครียดแล้วขอครับเร็วครับ เสียงหน่อยอ้วนเสียง เบ้ยถึกใจเพื่อนหลายเอ้า นี่ครับโอ้โหนักเลงนักเลง
ว่าไงนะหมอ
สาวหน่อยนะสาวหน่อยอายุนี้
ว่าไงนะ
ดูนะครับ กินได้ทั้งวันนะครับกล้วยชิวๆครับหมูอ้วนวะ นี่ หมูพัดวีวี วันนี้ถ่ายแค่หมูอ้วนกินกล้วยก็พอแล้ว สุดหล่อ อ้อยเนี่ยอ้อยเขาไม่ ค่อยชอบหรือเปล่าหรือเขาอิ่มมาวันนี้กินอ้อยเยอะ แต่พอเป็นกล้วยแล้วสั่งได้นะครับ เดี๋ยวดู เอาอ้อยไปให้แม่แป้งไป อ้อยเราจะเอาให้แม่แป้งแล้วให้พี่น้องดาวกินกล้วย ส่วนพี่เดือนแล้วก็เอาให้พี่เดือนด้วยนะมัดหนึ่ง ให้น้องดาวกินกล้วยไปก่อนเพราะว่าอ้อยน้องดาวกินเสร็จเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ ให้พี่น้องดาวกินกล้วยไปแล้วมาดูอ้อยผม เจ้า ไปกินอ้อยป่ะเจ้า <coughs> ดูครับวิ่งครับวิ่ง นักวิ่งนะครับ นักวิ่งนักวิ่งนักวิ่ง นี่ดูน้องอ้วนกินกล้วยนะครับ พุงใหญ่หมดแล้วอ้วน สุดหล่อสุดหล่อดีกว่าไม่เรียกอ้วนหรอกเดี๋ยวโกรธดีนะครับ แป๊บเดียวนะครับสุดหล่อกินหมดหนึ่งเครืออีกแล้วครับ เร็วมากนะครับผม น่าอร่อยน่าอร่อย หมูกระพีหมูกระพือพึบพับพึบพับพึบพับ หมูสวยมากนะครับ ดูเขากิน กินปั๊บกินปั๊บเลย นี่เรามาดูนะครับบรรยากาศ หลังจากเลิกโรงเรียนอนุบาลช้างโค้งนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับผม ชิวๆครับชิวๆหมูอ้วน นี่นะครับ แต่ว่าเราไม่ถ่ายนะนี่แม่แป้งก็ได้กินแล้วนะครับพี่เขากินอยู่นู่นนะเห็นไหมครับผม โยนให้เท่ากันหมดนะครับเผื่อไม่ FC ว่าให้แต่หมูดาวไม่ใช่นะครับ ให้ต้องให้พร้อมกันทั้ง3เชือกนะครับผม ถึงจะยุติธรรมนะครับ ถ้าให้หมูดาวคนเดียว2แม่แป้งพี่เดือนก็โกรธนะครับให้แม่แป้งคนเดียวพี่เดือนน้องดาวก็โกรธนะครับ ก็ต้องให้ทั้ง3เชือกนะครับ กินโอ้แสดงว่ามักแห้งอยู่เลย กินจนละเอียดเลย เท่มากแบบ ทรงแบบรอนะครับ ขาหลังโหลดนิดนึงครับโหลดต่ำครับขาหน้ายกสูง ขาหน้ายาวนะครับยาวมาก ขาหลังมันไปกับพุงด้วยนิดนึงเนาะมันก็เลยเหมือนสั้นแต่ความจริงก็ยาวสมส่วนนะ อ๋อโอ้ยเหมือนจะขออีกนะครับ เหมือนจะขออีกแล้วโอ้ยน้องอ้วนพอแล้ว เดี๋ยวเย็นตกเย็นกว่านี้ก่อน เหลือแม่แป้งกับพี่เดือนนะยังไม่ได้กินน้ำต้องเอาน้ำมาแป้งพี่เดือนอีกนะครับ ก็ถ่ายให้ดูนะครับถ่ายให้ชมกันนะครับผม นี่ก็มีพ่อเจ๊กนะครับพ่อเจ๊กเหมือนเดิมครับ ผู้ปิดทองหลังพระทั้งหลายนะครับพ่อเจ๊กพ่อหนอมนะครับแม่หมุนนะครับผมอาจจะไม่ได้ออกกล้องบ่อยนะครับ มาช่วยนะครับตอนนี้ก็เริ่มทยอยขนหญ้าครับนะครับผมหญ้าโรงเรียนนะครับ ดูนะ เสกใส่พ่อเจ๊กไหมน้องดาว โอ้ โหเริ่มเล่นละ <laughs> ตอนนี้ท้องตึงๆนะครับเปิดโรงเรียนท้องก็จะตึงๆหน่อย ครับ แบบล้อแบบล้อนะครับ ครับโอ้ดูข้างหน้าแบบใหญ่มาก ข้างหน้าสูงยาวมากครับข้างหน้า ดู หุ่นดีนะหุ่นดี หาอะไรกินอีกแล้วพอแล้วกินเท่านี้ก่อน เดี๋ยวกินน้ำเสร็จแล้วก็จะให้กินอีกนะครับ ให้กินเป็นช่วงๆนะครับให้กินทั้งวันไม่ได้นะ เดี๋ยวไม่ย่อยนะครับ นี่จันเจ้าก็วิ่งหนีอะไรมาก็ไม่รู้โอ้โห วันนี้มีแต่ความสุขความเฮฮานะครับผม เล่มกินจนเบิร์ดอีหลีกล้วยนี่ มัน นะ ไม่ให้เหลือนะครับกล้วยของชอบ โจะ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 โอ้เต้นหน่อยเร็ว เอาเต้นได้ไหมเต้นก่อนเดี๋ยวกล้วยให้ เอา เพลงอะไรแม่พี่บอกนะเอาดงดอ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 งหน่อยเร็ว เต้นโชว์หน่อยเต้นโชว์หน่อยโอ้ยเนาะ เล็มนะครับตัวนี้เริ่มเล็มแล้วเรายังไม่ให้อีกนะครับต้องรออีกสักนิดหนึ่งนะครับ มันโอ้สะบัดสวยมาก สวยแบบสวยมากๆนะ ให้ดูกันแบบชัดๆเต็มๆนะ ทุกส่วนของร่างกายนะครับ สมบูรณ์ 100% นะครับผม หล่อแบบหล่อมากครับ ครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับ ภาพบรรยากาศยามเย็นๆครับเก็บขยะเสร็จ นี่สวัสดีครับผม